สวัสดีค่ะ เด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ Good morning Good morning เด็กๆนะคะ Teacher กิม
สวัสดีค่ะ
Teacher สาว Teacher นี้ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนเรื่องฝนจ๋าดูสิ Teacher กิสาวแต่งตัวเข้าหน้าฝนเลย ฝนฝนฝน ก่อนจะเข้าบทเรียนเด็กๆมาร้องเพลงกันนะคะ ฝนจ๋า one two three let's go ฝนตก
พำพำแม่ดำกลางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่หน้ากำแพงประเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มฉันที
อ่าเห็นไหมคะ เด็กๆร้องและอัดวิดีโอส่งมา teacher นี้นะคะ Teacher กิม teacher สาวจะรอฟัง แล้ว teacher กิมมีภาษาอังกฤษเกี่ยวกับฝนจ๋าให้เด็กๆด้วยนะคะ เชิญพบกับ teacher กิมได้เลยค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher กิมจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเป็นศัพท์นะคะ Rain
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 ฝน
ฝน
Rain
Rain
ฝน
ฝน
Umbrella
Umbrella
ร่ม
ร่ม
Umbrella
Umbrella
ร่ม
ร่ม
Raincoat
Raincoat
เสื้อกันฝน Raincoat
Raincoat
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
อ่ามีสามอย่างนี้ก่อนที่จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาฝนตก แล้วเราจะไม่เปียกนะคะ เราจะต้องนำร่มเพื่อติดตัวไปไม่ให้ฝนตกสำหรับสีร่มของ teacher สาวคือ สี
Purple สีม่วงค่ะ
Teacher นี้
Red
สี
แดงค่ะ
โอเค เยี่ยมมาก teacher สาวกับ teacher นี้ตอบได้ถูกต้องสำหรับของ teacher กิม black ร่มสีดำนะคะ แล้วจะออกจากบ้านนะคะ มีฝนตกแล้วยังมีฟ้าผ่าอีกด้วยนะ หน้าฝนนี่ห้ามนะคะ อย่าออกไปนอกบ้านเพราะว่าแรงมากเลย ฝนตกแรงจะทำให้เด็กเป็นหวัด ที่ลืมไม่ได้ห้ามลืมสิ่งที่จะกันฝนนะคะ เราจะได้ไม่เป็นอะไรคะ teacher สาว
ไม่เป็นหวัดค่ะ
ไม่มีไข้ด้วย
ไม่มีไข้ด้วย
อ่าไม่มีไข้ไม่เป็นหวัดไม่มีไอห้ามเลยนะคะ แล้วต้องรักษาสุขภาพโดยการจะออกนอก บ้านต้องมีอะไรคะ teacher สาว teacher นี้
มีร่มค่ะ
ร่มค่ะ
มีอะไรอีกคะ
เสื้อกันฝนค่ะ
เสื้อกันฝนค่ะ
จะได้เป็นยังไงคะ
ไม่เป็นหวัดค่ะ
ไม่เป็นหวัดโอเค วันนี้ teacher นี้ teacher สาว teacher กิมขอจบคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันสาระการเรียนรู้ใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย